ลัคนาราศีกันย์ดวงของคุณในเดือนพฤษภาดาวหลายๆดวงไปรุมกันอยู่ในภพมรณะ ข้อดีก็คือว่าคนที่ทำงานที่จะต้องเดินทางไกล ต่างจังหวัดต่างประเทศช่วงนี้โอกาสเดินทางได้ตลอดทั้งเดือน ในขณะเดียวกันในเรื่องของการงานบางคนนะคะ งานเก่าโปรเจกต์เก่าสินค้าเก่าเอากลับเข้ามาสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ ให้กับธุรกิจกิจการของคุณได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่าดาวการเงินโคจรไปอยู่ในเรื่องของการงานไปเจอกับดาวอังคารเป็นคู่มิตรที่ส่งเสริมกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่ทำธุรกิจการค้ามาอย่างเนิ่นนานทำเพียรพยายามมาอย่างเนิ่นนานช่วงนี้ก็กำลังฮอตเผลอๆก็จากสิ่งที่คุณเคยกระทำนะคะ หรือพวกทำงานธุรกิจออนไลน์ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มมีชื่อเสียงมีกระแสตอบรับได้ดีเลยทีเดียวแต่ต้องขอบอกอย่างนี้เนื่องจากว่าดาวหลายๆดวงไปอยู่ในเรือนภพมรณะรวมถึงดาวพุธดาวประจำตัวตนของคุณ การแสดงความคิดเห็นการใช้คำพูดหรือแม้กระทั่งข้อตกลงข้อสัญญาการเจรจาใดๆจงอยู่ในความละเอียดรอบคอบและต้องถูกต้องเสมอมันจะดีต่อตัวคุณนะคะในจังหวะที่ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรมาอยู่ภพมรณะ1ปีการสมมติคุณเป็นเจ้าของกิจการการจะปล่อยเครดิตการจะทำสัญญาเอกสารคุณต้องมีให้แน่นอนไม่งั้นจะมีปัญหาได้ในขณะเดียวกันนะคะข้อควรเตือนอีกนิดนึง ใดๆก็ดีคำว่าภพมรณะมันก็มีข้อเสียอยู่บ้าง การกระทำอะไรที่มันไม่มีความเชี่ยวชาญที่มันไม่ถูกต้องนะคะใครชวนให้คุณลงทุนคุณต้องคิดให้เยอะนะถ้าเกิดคุณไม่เก่งจริงๆนะคะไม่เจ๋งจริงมันเสี่ยงมากๆแล้วก็พยายามอยู่บนพื้นฐานความถูกกฎหมายอย่าไปค้ำประกันใครมันสุ่มเสี่ยงที่คุณจะเสียหายและเดือดร้อนได้เดือนพฤษภาคมสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางคนดวงดีนะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุบ้านรถสินทรัพย์นะคะโคจรไปอยู่ภพมรณะคุณอาจจะได้มรดกก็เป็นได้นะคะทีนี้มันจะต้องไปดูปีกย่อยว่าดวงแต่ละบุคคลเป็นเช่นไรนะคะแต่คุณมีเกณฑ์นะลัคนาราศีกันแต่อย่างไรก็ดีนะคะข้อเสียหายของมันเนี่ยก็อีกมุมหนึ่งมันก็มีค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกไปว่าทำอะไรห้ามประมาทสมมุติว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะยกย้ายงานเนี่ยแม่หมอไม่ได้ห้ามแต่ก่อนที่จะไปก่อนที่จะเปลี่ยนหรือก่อนที่จะทำอะไรไปมากกว่านี้คุณต้องเตรียมการเตรียมความพร้อมอย่าทำอะไรโดยขาดสติเด็ดขาดมันจะส่งผลเสียเพราะก็ถือว่าดาวพฤหัสไม่ได้อยู่ในมุมที่จะคุ้มครองคุณสักเท่าไหร่นั่นเองจ้ะ1ปีนะตั้งแต่19เมษาที่ผ่านมาจนถึงเมษาปีหน้านะคะ แล้วก็ในช่วงของเดือนพฤษภาคมสิ่งที่อาจจะต้องบอกนิดนึงก็คือว่า ในเรื่องของค่าใช้จ่ายงานดีเงินดีก็จริงแต่คุณมีค่าใช้จ่ายบางคนนะคะจังหวะแบบนี้ดาวพฤหัสเองก็เป็นดาวภพคู่ครองคู่ครองคุณอาจจะเจ็บป่วยได้ดาวเกตโคจรทับรัก ตัวของคุณเองก็อาจจะเจ็บป่วยหรือคนในครอบครัวคุณมีค่าใช้จ่ายเอาว่าคุณมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยโดยเฉพาะตัวคุณด้วยนะต้องดูแลตัวเองนะคะหรือคนในครอบครัวของคุณนะคะแล้วก็บางทีอาจจะเป็นแบบว่าทำงานเยอะนะคะเดินทางมากอาจจะมีในเรื่องของพวกโรคเครียดโรคกระดูกเกิดขึ้นได้นะคะเช็คตัวเองนิดนึง เดือนนี้ถ้าจะถามถึงในเรื่องของความรักก็อย่างที่บอกใครมีคนรักคู่ครองระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของเขาด้วยนะคะแล้วก็ สำหรับคนโสดเนี่ย จะมีคนรัก หรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ในมุมเหมือนเก็บตัวนะคะเก็บเนื้อเก็บตัวหรือตัวคุณเองก็วุ่นวายอยู่แล้วกับเรื่องของภาระหน้าที่การงานนะคะการทำธุรกิจอาจจะไม่ค่อยมีช่วงเวลาที่จะต้องไป ติดต่อในเรื่องของความรักหรือไปหาในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะลัคนาราศีกัน การเงินบอกไปแล้วนะการเงินใช้ได้แหละแต่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแล้วนอกจากเรื่องของสุขภาพบางคนโชคดีหน่อยนะอาจจะไม่ได้เรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะเป็นเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรบางอย่างนั่นเองจ้า โดยรวมโดยสรุปถ้าแม่หมอจะบอกตรงๆก็คือลัคนาราศีกันเนี่ยการงานค่อนข้างดีนะคะโดยเฉพาะบางคนเนี่ย โปรเจกต์เก่างานเก่าๆลูกค้าเก่าหรืออะไรที่มันเคยคุยกันไว้อะเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้มันอาจจะรื้อฟื้นกันในช่วงนี้แล้วอาจจะเป็นรายได้ที่ดีได้เลยทีเดียวนะคะแล้วก็พวกเดินทางไปต่างประเทศไปตั้งรกรากไปทำงานหรือไปเรียนต่อเนี่ยโอ้โหโดดเด่นนะคะเดินทางไปต่างจังหวัดก็ใช่นะช่วงนี้ก็คือเดินทางได้ตลอดเวลาเลยหรือบางคนอาจจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะโบราณสถานก็มีโอกาสมากๆเลยในช่วงของเดือน พฤษภาคมแต่อย่าทำอะไรโดยความประมาทนะคะอะไรที่มันแบบว่าชวนเราเล่นกับความโลภหรือไปออกหน้าค้ำประกันแทนใครคุณเสี่ยงที่จะมีปัญหาได้ทำอะไรอยู่บนความถูกต้องกฎกติกานั่นแหละค่ะจะปกป้องคุ้มครองคุณได้ดีแล้วก็พวกสายโซเชียลออนไลน์การแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์อะไรอาจจะต้อง ต่อให้มันรุนแรงอาจจะต้องแบบ ประนีประนอมให้ดีที่สุดไม่งั้นนะมันอาจจะมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นถนอมตัวเองให้ดีโฟกัสกับตัวเองให้มากๆทำอะไรอย่าประมาทนั่นแหละวิถีชีวิตของคุณความสำเร็จของคุณมันจะมาได้อย่างแน่นอนนะคะเหนื่อยหน่อยก็แล้วกันช่วงนี้ต้องระมัดระวังเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันดีกว่ามาดูกันซิว่าเดือนพฤษภาคมไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณไปเลือกไพ่กันค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะแม่หมอมีไพ่ให้คุณเลือก3กองก่อนการเลือกไพ่ชาวลัคนาราศีกันตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองเลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะทำนายสำหรับลัคนาราศีกันที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังนะจ๊ะ ช่วงนี้นะ ทำอารมณ์ประมาณแบบ นะคะราชินีพระจันทร์นางชีอ่ะบางทีอารมณ์ประมาณเก็บเนื้อเก็บตัว นะคะปีกวิเวกนะคะ นี่การเงินก็ซ้ายขวานะนี่ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบก็เยอะนะเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะนะเนี่ยไพ่กองนี้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอเคเลย ไพ่กองนี้มันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะทีเนี้ยอย่างที่แม่หมอบอกว่าถ้าช่วงนี้มีคนมาชวนคุณไปทำอะไรลงทุน แบบโอ้โหอลังการล้านดวงมาเลยอ่ะคุณต้องคิดให้ดีนะว่าเพราะมันเป็นเดวิลเข้ามานะคะมันอาจจะมีในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างคุณต้องดูต้องศึกษาเตรียมการให้ดีนะคะไม่ผิดหรอกค่ะที่คนเราบางทีอาจจะมุ่งหวังในเรื่องของความมั่นคงก็ไม่ใช่เพื่อใครหรอกค่ะก็เพื่อครอบครัวนั่นแหละลัคนาราศีกันช่วงนี้เนาะแต่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจงถามเขาเรียกอะไรอย่ามองที่ผลประโยชน์จนมากเกินไปมองที่เหตุและผลและความเป็นจริงจะดีกว่านะคะเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงนี้อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆกำลังก้าวเข้ามานะคะใครกำลังรอสมมติรอข้อตกลงข้อสัญญาอะไรบางอย่างเนี่ยก็เป็นไปได้โอกาส success ความสำเร็จค่อนข้างมีนะแต่ว่ามันอาจจะยังแบบไม่แน่นอนอะนะคะยังลังเลลังเลกันอยู่นะคะบางคน ดีลงานอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไม่แน่นอนสักเท่าไหร่คุณพยายามเสนอให้เห็นถึงผลประโยชน์หรือคุยงานหรือพยายามติดตามนิดนึงนะคะมันอาจจะเป็น ในความ success ในความสำเร็จถามว่าสมมุติว่าคุณกำลังรอการสรุปจากลูกค้าเนี่ยสิ่งที่มันติดขัดคืออะไรลูกค้ากำลังคิดอยู่ว่าอะไรคือผลประโยชน์ที่แท้จริงทีมไหนฝ่ายไหนบริษัทไหนลูกค้าจะเลือกข้อเสนอนั้นนะคะข้อเสนอที่ดีกับตัวเขามากที่สุดค่ะ นะคะถ้าเกิดคุณเป็นการทำงานที่ดีนะคะมีคุณภาพมีผลตอบแทนที่ดีรับรองว่าเขาเลือกคุณเพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคะแล้วช่วงนี้ลัคนาราศีกันไพ่ใบนี้นะคะในเรื่องของการเงินเนี่ย นะคะเข้าซ้ายออกขวานะคะผ่านมือได้ตลอดนะคะในเรื่องของการเงินเข้ามาตลอดและในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะและบางคนอ่ะไพ่กองนี้ดีอย่างนะถ้าเกิด ถ้าเกิดดวงดีนะใครอาจจะมีการได้รับมรดกช่วงนี้ เอาละสินะคะบางคนอาจจะได้รับมรดกช่วงนี้ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะคะไพ่กองนี้อยากได้อะไรจงชัดเจนกับตัวเองอยากจะทำอะไรจงชัดเจนกับตัวเองสมมุติว่าหน้าที่การงานบางอย่างอ่ะมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณพอเกิดปัญหาแล้วจะมาโยนให้คุณคุณต้องปฏิเสธให้ได้ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจะต้องแบกภาระทุกอย่าง นะคะส่วนในเรื่องของความรัก เนี่ยไม่รู้ว่าเงื่อนไขความรักของคุณไพ่กองนี้อาจจะมาจากในเรื่องของการเงินถ้าตอนนี้นะคะครอบครัวของคุณเนี่ยหรือคนที่จะเข้ามา คนรักของคุณหรือคนที่เข้ามาจีบคุณไม่ได้เอื้ออำนวยในเรื่องของการส่งเสริมความมั่นคง ในวันข้างหน้าหรือในเรื่องของครอบครัวคุณอาจจะคิดเยอะนะสำหรับคนโสดนะคะมันไปโดดเด่นในเรื่องของการโฟกัสขยับขยายความมั่นคงในชีวิตมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นใครจะจีบกันแล้วเลือกไพ่กองนี้ก็บอกได้เลยว่าคุณต้องทำตัวให้เขารู้สึกว่าคุณสามารถ ถึงจะช่วยไม่ได้แต่ก็ต้องไปด้วยกันได้อะในเรื่องของความมั่นคงในวันข้างหน้าสำหรับคนมีครอบครัวมันอาจจะเป็นในช่วงเวลาที่ การดูแลนะคะหรือการ ช่วยเหลือกันกับในครอบครัวอาจจะต้องดูแลในเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะลัคนาราศีกัน แล้วก็สำหรับในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการเรียนช่วงนี้หรออาจจะเป็นช่วงที่ถ้าเป็นวัยเรียนนะอาจจะเป็นช่วงแห่งการเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในมุมตัวเองอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะชอบเรียนวิชาอะไรหรือเตรียมการมีเป้าหมายอยากจะไปต่อต่างประเทศก็กำลังทุ่มเทให้กับตัวเองอยู่แบบนั้นค่ะเป็นช่วงแห่งการเก็บเนื้อเก็บตัวพอสมควรสำหรับพวกวัยเรียนนะคะโดยรวมโดยสรุปไพ่กองนี้จริงๆมันเป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงการเดินทางนะคะช่วงนี้ อยากจะทำอะไรวางแผนให้ดีอย่าลังเลจงมั่นใจกับตัวเองในขณะเดียวกันจงมีสติทุกครั้งจะเลือกจะกระทำจะลงทุนคุณต้องพิจารณาให้รอบคอบอย่าเกรงใจใครนะคะบางคนโอ้ยออกหน้าค้ำประกันให้ปล่อยเครดิตให้รู้จักกันเกรงใจเราเขาไม่โกงเราเตรียมตัวได้เลยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาภายหลังอันนี้บอกไว้นะคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยกำลังจะขยับขยายเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเห็นหนทางเห็นโอกาสแต่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินนะคะเงินเข้าดีและก็ออกดีไม่ถึงกับขัดสนแต่ก็เงินไม่อยู่นานซ้ายขวาพอสมควรนะคะวางแผนให้กับตัวเองดีๆก็แล้วกันจ้า คำทำนายสำหรับลัคนาราศีกันที่เลือกไพ่ กองที่2นะคะ กองที่1ก็ดูแล้วจะเป็นช่วงเวลาที่แบบอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวด้วยซ้ำนะคะเดี๋ยวมาช่วงเวลากองที่2กัน6และ7 8นะคะ9 10โอเค โห10 ดาบเลยจ้า โอ้โห อย่าเพิ่งตกใจ นะอย่าเพิ่งตกใจตกใจตามหมอนะคะคือเกตทับลักอะบางทีเรื่องสุขภาพต้องดูแลตัวเองนะแล้วก็แต่ว่าถ้าในเรื่องของภาระหน้าที่การงานอะเต็มที่นะคะช่วงนี้บางคนอะอาจจะได้รับมอบหมายอาจจะได้รับโอกาสที่ปฏิเสธไม่ได้ นะคะไม่อยากทำก็ต้องทำช่วงนี้ นะคะการงานผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะแบบโอ้โหบางทีแบบส่งงานให้กับคุณอะแล้วแบบคุณปฏิเสธไปได้งานคุณก็เยอะภาระคุณก็เยอะจะเป็นแบบนั้นเนี่ยถ้าเราตัดตรงนี้นะอ๋อพวกการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมช่วงนี้คือการต่อสู้เลยแล้วก็พวกแบบว่ามีลูกน้องลูกจ้างหรือเป็นระดับ เจ้าของกิจการคือมันจะมีปัญหาบางอย่างที่คุณเองจะต้องเข้าไปควบคุมนะคะอยากจะสมมติว่าสายการทำงานเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงนี้นะคะระบบการทำงานเป็นทีมน่าจะวุ่นวายลูกน้องคุณมักจะสร้างปัญหาบางอย่างให้เกิดขึ้นได้นะคะบางทีเนี่ยอยากจะลงทุนอยากจะขยายมันก็มีขีดจำกัดข้อจำกัดมาจากระบบการทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าไปควบคุมเข้าไปจัดการ นะคะแต่ไพ่กองนี้ดีอำนาจดีนะคะแต่ภาระอันใหญ่ยิ่งมาแน่นอนจ้า นะคะแล้วก็ประมาณสักกลางๆเดือนนะมันเริ่มคล่องตัวนะคะในเรื่องของธุรกิจกิจการเริ่มไปได้นะคะแต่รายจ่ายเดือนนี้นะรายจ่ายทุกวงการรายจ่ายเยอะนะคะค่าใช้จ่ายที่ปฏิเสธไม่ได้อาจจะมาจากค่าใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวบุตรหลานบริวารหรือคนในครอบครัวมันมีค่าใช้จ่ายได้ตลอดระยะเวลานี้นะคะแล้วก็ไพ่กองนี้ ใครทำงานกับ ผู้บริหารหรือคนที่มี power สูงๆอะนะคะคุณต้องวางแผนให้ดีนะไม่ว่าจะในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการทำงานเขาจ้องคุณอยู่นะเขามั่นใจในตัวคุณไหมว่าคุณเก่งเขามั่นใจแต่เขาไม่ไว้วางใจคุณสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้น เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็นอบน้อมอ่อนน้อมเข้าไว้และขณะเดียวกันคุณต้องรู้ลึกรู้จริงในทุกการเจรจาแล้วนั่นแหละถึงจะดีสำหรับตัวคุณนะจ๊ะช่วงนี้เหนื่อยหน่อยแต่ก็ไปได้นะคะไปได้นะคะเงินดีอยู่หรอกนะคะแต่จ่ายแบบเยอะแยะนะคะแล้วภาระหนี้สินบางอย่างก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยจ้า ความรักล่ะไพ่ความรักเนี่ยไพ่กองนู้นก็ไม่เด่นไพ่กองนี้ก็ไม่เด่นความรักเหรอช่วงนี้เหรอ ช่วงนี้ สำหรับเรื่องของความรักนะกันถ้ามีปัญหานะกันปล่อยอย่างนั้นเลยนะช่วงนี้นะกันอาจจะ ไม่รู้จะทำยังไงอะหรือบางทีมันปฏิเสธกับปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้บางคนเขาจะไปก็จำเป็นจะต้องปล่อยให้เขาไปนะคะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพยายามโฟกัสที่ตัวเองมากกว่าคนอื่นนั่นเองจ้าคุณต้องเนี่ยระดับใหญ่เราต้องเป็นระดับราชาจักรพรรดิเป็นแม่ทัพนะคะใครจะมาควบคุมความรู้สึกเราไม่ได้บางอย่าง ใครจะไปก็ปล่อยให้ไปเรามาโฟกัสความสำเร็จเนี่ยจะรุ่งเรืองมากกว่าสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวก็บอกแล้วว่าช่วงนี้มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายมีภาระค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะต่างฝ่ายต่างไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานสร้างความมั่นคงหรือว่าหาเงินมาเพื่อใช้จ่ายภายในครอบครัว สายการเรียนเนี่ยช่วงนี้ใจเย็นๆนะคะบางทีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะไม่ถูกอกถูกใจนะคะครูบาอาจารย์แล้วมันไม่คลิกบางคนไปศึกษาหาความรู้ก็ยังไม่ถูกใจเจออาจารย์ไม่ถูกใจใจเย็นๆนะคะบางทีเราต้องยอมอ่อนข้อหรือบางทีต้องยอมเนี่ยถูกมัดมือไว้อย่างเงี้ยมันทำอะไรมากไม่ได้นะคะค่อยเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรดีๆนั่นเองโดยรวมโดยสรุปไพ่กองนี้บริบทรอบตัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่พอสมควรนะคะแต่มันก็อยู่ในลักษณะที่ถามว่าดวงมันขับเคลื่อนไปได้ดีไหมไปได้ดีแต่เราบอกแล้วว่าเราต้องเป็นระดับแบบระดับใหญ่ไปเลยคอยควบคุมคอยสังเกตเราจะทิ้งทุกอย่างไปไม่ได้นะคะเรื่องบางเรื่องถึงแม้ไม่อยากจะรับรู้ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งแต่เราก็จะต้องถูก นะคะเหมือนยัดเยียดเข้าไปนะคะรวมถึงภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมเรื่องของสุขภาพนะ10ดาบขึ้นดาวเกตทับลักระมัดระวังเรื่องของสุขภาพของคุณด้วยนะคะแล้วก็ อย่าเครียดจนมากเกินไปนะคะอะไรอะไรดีๆมันมีอยู่แน่นอนขอให้คุณมั่นใจอย่าไว้ใจใครนอกจากตัวเองค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ รู้สึกว่ากันจะเหนื่อยนะช่วงนี้นะคะน่าจะวุ่นวายแหละ เดี๋ยวมาดูไพ่กองนี้นะว่าจะเป็นเช่นไร น่ารักขึ้นมาเชียร์ <laughs> นะคะช่วงนี้เป็นชีวิตต้องสู้หรือเปล่าเป็นโอชินหรือเปล่านะลัคนาราศีกันนะคะเอ้ยไพ่กองนี้ใช้ได้หน่อยนะคะ ใช้ดีค่ะ นะ ต้องสู้แหละช่วงนี้ลุยค่ะขาลุยอย่างเดียวนะ แล้วก็ ลัคนาราศีกันนะถ้า มันเป็นช่วงเวลาแห่งการต่อสู้ไม่ว่าจะทำงานโปรเจกต์อะไรช่วงเป็นการแข่งขันการต่อสู้ถึงแม้อยากจะชิลๆอยากจะสบายๆเห็นทีก็คงจะไม่ค่อยได้สบายสักเท่าไหร่นะคะเป็นช่วงเวลาที่ทำเพื่ออนาคตของตัวเองทั้งนั้นเลยบอกแล้วว่าบางคนนะจังหวะดีๆโปรเจกต์เก่าๆงานเก่าเนี่ยอาจจะเอากลับเข้ามาทำรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็พวกที่จะต้องทำงานในเรื่องของแบบพวกสายเซลล์พวกอะไรมีคู่แข่งขันนะใครที่มีลูกค้าเนี่ยไปติดตามหาลูกค้าตัวเองด้วยนะมันมี คนคอยจ้องคนคอยที่จะเข้ามาอยู่นะเพราะฉะนั้นคุณต้อง อย่าปล่อยปละละเลยคอยควบคุมสถานการณ์ตัวเองให้ดีนะลัคนาราศีกันนะคะช่วงนี้ในเรื่องของการขยับขยายการลงทุนน่ะยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องแสดงถึงศักยภาพความสามารถของตัวเองบางคนลัคนาราศีกันเนี่ยอาจจะได้งานใหม่เป็นหัวหน้าช่วงนี้ลูกน้องอ่ะอาจจะไม่ค่อยประทับใจคุณอาจจะไม่ค่อยมั่นใจคุณคุณจง เขาเรียกอะไรอ่ะ อย่าพยายามสนใจใครคุณจะต้องมั่นใจในตัวเองและมั่นใจว่าคุณต้องทำได้นะคะให้กำลังใจไปเลยสำหรับคนที่ไปรับตำแหน่งใหม่ช่วงนี้รับรองว่าลูกน้องเนี่ยสำแดงอิทธิฤทธิ์แน่นอนคุณต้องควบคุมเขาให้ได้ต้องทำให้เห็นให้ได้ว่าคุณเก่งและเจ๋งมากพอนะจ๊ะเป็นช่วงแห่งการต่อสู้โดยแท้จริงเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ช่วงนี้สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่จะลงทุนจะขยับขยายมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาสักเท่าไหร่นะเพราะว่าดูแล้วมันมีแต่ดามมันอาจจะมีโอกาสแหละแต่ไปศึกษาคู่แข่งศึกษาข้อจำกัดขีดจำกัดบางอย่างก่อนที่จะทำอะไรลงไปดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน เนี่ยเข้าซ้ายออกขวานะคะเข้าได้ดีออกได้ดีค่าใช้จ่ายตลอดระยะเวลานี้นะคะไพ่กองเนี้ยจริงๆแล้วว่ามันแนะนำอย่างหนึ่งก็คือว่าใครจะสถานการณ์เป็นยังไงไม่รู้แต่ไพ่กองนี้ควรที่จะ ออกไปท้าทายกับตัวเอง สมมุติคุณทำงานประจำเนี่ยคุณก็ต้องแบบว่าพยายามฟื้นตัวเองแล้วก็ไฟท์กับตัวเองบางคนงานมันไม่ดีนะคะอาจจะต้องมีการปรับการเปลี่ยนแต่อย่าผีผามลาออกโดยไม่มีอนาคตนะคือเตรียมการไปสมัครงานสอบสัมภาษณ์ไปอย่าเบื่ออย่าขี้เกียจอย่างนั้นนะคะทำอะไรให้มันเป็นแบบนั้นแล้วคุณจะโชคดีในขณะที่พวกสายเซลล์บอกแล้วช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการลุยคู่แข่งขันคุณเยอะและคนคอยจ้องแย่งงานคุณเยอะเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่คุณจะต้องท้าทายนะคะไปรบต้องออกรบถึงจะชนะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการต่อสู้อาจจะหยุดชะงักบ้างบางเวลาแต่ขอให้คุณลุยรับรองว่าคุณชนะนะคะเป็นช่วงเวลาที่แบบต้องแสดงให้เห็นว่าเก่งมากพอ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือผู้คนที่เข้ามานะคะบางคนเนี่ยมันมีด้วยความเป็นกันด้วยแหละบางทีเนี่ยอาจจะมีความแบบ เห็นอกเห็นใจนะคะหรือกังวลจากผู้อื่นแต่เอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะ คุณต้องคิดเสมอว่าผู้อื่นก็ไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้กับคุณเนาะในเมื่อผู้อื่น เขาพยายามทำลายคุณหรือพยายามแบบเป็นปัญหาให้กับคุณอะบางทีคุณต้องตัดใจนะคะแล้วก็ทำอะไรเพื่อตัวเองด้วยซ้ำนะจ๊ะ ส่วนเรื่องของความรักเหรอ ความรักใช้ได้นะคะบางคนเนี่ยจังหวะชิลๆอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไปพักผ่อนกันก็ได้นะคะกับความรักเอาไปใช้เวลาร่วมกัน เขาเรียกอะไรไปท่องเที่ยวพักผ่อนน่าจะดีเนาะแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยมีภาระในเรื่องของการเงินการงานก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือกันนะคะเพื่อภาระหน้าที่นั่นเองนะคะส่วนสายโสดในช่วงนี้บอกได้เลยนะคะ ทั้ง3กองไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก คนโสดเนี่ยไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องมีใครหรือไม่มีใครคุณมองในเรื่องของความมั่นคงแค่ปัญหาที่มันเข้ามาหรือบางคน plan ในเรื่องของอนาคตมันมีแล้วอะมันก็จะต้องเดินไปโดยที่ไม่อยากจะเสียเวลาถ้ามันมีคนเข้ามาแล้วมันเสียเวลาต้องมานั่งเอาใจนั่งมาง้องแงงหรือมันเป็นปัญหาตัวคุณเองก็พร้อมที่จะสละเรื่องพวกนี้เพื่อไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จนั่นเองโดยรวมโดยสรุปไพ่กองนี้มันสื่อให้เห็นอย่างหนึ่งว่าดาบมันขึ้นเยอะไหมมันขึ้นเยอะมันมองถึงอุปสรรคและปัญหาเนี่ยมีเข้ามาแน่นอนแต่ก็อยู่ในช่วงเวลาแห่งการแข่งขันการต่อสู้และการความกล้าหาญในการท้าทายตัวเองนะคะมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นและในสิ่งที่ตัวเองทำแต่ จะต้องไม่ขาดสติและต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นตัวเองจนมากเกินไปแล้วคุณจะชนะนะคะเป็นเวลาที่ดีงามสำหรับการต่อสู้ของคุณลัคนาราศีกันพวกสายการเรียนก็เหมือนกันนะช่วงนี้นะต้องพยายาม สอบจะแข่งขันเตรียมการให้พร้อมเลยนะบอกได้เลยว่าคุณต้องเก่งต้องเจ๋งจริงนั่นแหละเดี๋ยวคุณจะได้นะคะสำหรับสายสอบสายแข่งขันนะคะจะต้องแบบ ก็จะไปแข่งกับเขาอะก็จะต้องอยู่เหนือเขานี่แหละคือกติกาของคุณค่ะ